ในปัจจุบันทุกคนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้ง่ายด้วยปลายนิ้ว ซึ่งเป็นผลดี แต่เราควรใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม ไม่ควรใช้เทคโนโลยีมากเกินไปจนเกิดสังคมก้มหน้า สถานการณ์จำลอง
เฮ้ยเกือบโดนรถชนแล้ว
เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับคือพฤติกรรมของการที่เล่นโทรศัพท์ระหว่างข้ามถนนนะครับ ทุกคนเห็นไหมว่ามีอันตรายแค่ไหน ไม่ใช่ว่ามีอันตรายต่อผู้ขับนะครับ มีอันตรายต่อผู้ข้ามด้วย ดังนั้นเราควรที่จะเลิกเล่นโทรศัพท์ระหว่างข้ามถนน เพื่อเราจะได้รับรู้สิ่งต่างๆ ในรอบตัวนะครับ จะได้ไม่เกิดอันตรายต่อตัวเองและผู้อื่นนะครับ เห็นไหมครับทุกคน การที่ผู้ขับเล่นโทรศัพท์ระหว่างที่ขับรถ นอกจากจะทำให้เป็นอันตรายต่อผู้ขับแล้วยังเป็นอันตรายต่อผู้ข้ามอีกนะครับ ทีนี้ทุกคนไม่ควรที่จะเล่นโทรศัพท์ระหว่างขับรถนะครับไม่นั้นจะโดนจับนะระวังนะ
ถ้าเปลี่ยนเป็นไม่เล่นโทรศัพท์ล่ะ
ขอบคุณครับพี่
แค่เพียงเท่านี้ก็ลดอุบัติเหตุจากความประมาทได้แล้ว ด้วยความห่วงใยจากสวยสวย